หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่จางอยู่ก็พูดขึ้นอีกครั้งตอนนี้ท่านเป็นพ่อครัวประจำสำนักของเราแล้วข้าจะปล่อยให้ท่านรับมือกับเรื่องอันตรายแบบนั้นได้ยังไง อูชิงชวนทั้งรู้สึกซึ้งใจและตื้นดูเหมือนว่าการเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงไม่ใช่เรื่องที่รับไม่ได้ แต่ท่านต้องบอกข้าก่อนทำไมท่านถึงหมกมุ่นกับการทำอาหารระดับหกดาวนี่น้ำเสียงของจางอยู่ดูเฉยเมยขึ้นมาท่านก็รู้ว่าหน่อไม้หยกเลือดไม่ได้เอามาได้ง่ายๆและอาจจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเพื่อมันแต่ทำไมกันทำไมท่านถึงยังรับปากกับอีกฝ่ายด้วย จางอยู่ไม่ใช่เด็กน้อยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการทำอาหาร ความยากในการทำอาหารค่าระดับหกนี้เขารู้ดีอย่างแรกเลยวัตถุดิบในการทำอาหารระดับหกนั้นต่างก็ล้ำค่าแม้ว่าจะกินมันโดยตรงก็ยังให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้ สุดท้ายการเอาวัตถุดิบเหล่านั้นไปปรุงก็เป็นเรื่องยากและใช้พลังงานเยอะหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้มันพัง ผลลัพธ์ของความล้มเหลวนี้เท่ากับทุกอย่างที่ทุ่มเทไปทั้งกำลังคนและเงินต้องมาเสียเปล่า อูชิงชวนถอนหายใจและยิ้มออกมาอย่างขมขื่นเพราะอีกฝ่ายช่วยชีวิตข้าไว้ข้าติดบุญคุณเขา แน่นอนว่าถ้าแค่เพราะเหตุผลนี้เขาคงไม่เสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปในป่าหวงหยวนเขตลึกเพื่อเก็บหน่อไม้หยกเลือดเขาพูดต่อไม่กี่ปีก่อนเขาได้รับบาดเจ็บหนักมาจากการต่อสู้และเกือบที่จะตายโชคดีที่มีปรมาจารย์ปรุงยาระดับห้าดาวทำยาฟื้นฟูขั้นที่ห้าให้เขาเขาจึงรอดมาได้ ผลของยาฟื้นฟูนี้แค่คอยประคองชีวิตเอาไว้เมื่อเวลาผ่านไปอาการบาดเจ็บก็แย่ขึ้นเรื่อยๆความเสียหายที่เขาได้รับมานั้นเขาคงทนได้ไม่กี่ปี มันมีแค่สองทางที่จะช่วยเขาทางแรกคือขอให้ปรมาจารย์ปรุงยาระดับหกดาวทำยาฟื้นฟูขั้นที่หกให้กับเขาอูชิงชวนพูดออกมาเบาๆแต่เขาไม่ได้รู้จักปรมาจารย์ปรุงยาหกดาวและหากต้องขอให้ปรมาจารย์ปรุงยาคนอื่นๆทำยาให้ราคาก็เกินกว่าที่เราจะรับได้ไหวยาขั้นที่หกนั้นทำขึ้นมาได้ยากยิ่งกว่าอาหารขั้นที่หกเสียอีก วัตถุดิบมันล้ำค่ากว่าวัตถุดิบของอาหาร และอีกทางคืออาหารขั้นที่หกอูชิงชวนพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดผลของอาหารขั้นที่หกบางทีอาจจะไม่ดีเท่ากับยาขั้นที่หกและไม่ได้ส่งผลเร็วเท่า แต่มันก็ช่วยเขาได้เพียงแค่ใช้เวลานานกว่าก็เท่านั้น หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นจางอยู่ก็พอรู้เรื่องขึ้นบ้าง เขาคิดสักพักแล้วถามขึ้นมา หากข้าเดาไม่ผิดสิ่งที่ท่านต้องการทำคืออาหารเก้าชีวิตสินะ เจ้าสำนักรู้จักอาหารเก้าชีวิตด้วยหรืออูชิงหวนแปลกใจยิ่งกว่ามันเหมือนว่าเจ้าสำนักนั้นรู้ทุกอย่าง จางอยู่ยิ้มออกมาเล็กน้อยข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือสำหรับเรื่องอาหารแล้วข้าก็พอรู้อยู่บ้างเขาไม่รอให้อูชิงชวนพูดเขาพูดต่อขึ้นมาทันที อาหารเก้าชีวิตคือสูตรลับโบราณที่ทิ้งไว้โดยนักปราชญ์มันไม่ได้ถูกทำขึ้นมาหลายปีแล้วแม้แต่ปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับหกดาวก็ทำไม่ได้ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับสูตรปรับปรุงของอาหารเก้าชีวิตแต่ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงข้าไม่รู้ว่าเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับอาหารเก้าชีวิตแต่ข้าอยากจะถามว่าเจ้าคิดจะทำมันขึ้นมาจริงๆหรือ ในด้านความรู้อาหารขั้นหกที่ได้มาจากระบบแล้ว มันมีสูตรที่สมบูรณ์ของอาหารเก้าชีวิตซึ่งยากที่จะทำขึ้นมาได้ อาหารเก้าชีวิตสูตรใหม่นั้นเป็นอาหารขั้นที่หกก็จริงและอู่ชิงฉวนเองก็เป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับหกดาวแต่จางอยู่ก็สงสัยว่าอู่ชิงฉวนอาจจะทำมันขึ้นมาไม่สำเร็จ ข้าเองก็ไม่มั่นใจอู่ชิงฉวนบอกออกมาตรงๆในหลายหมื่นปีที่แล้วมีปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับหกดาวมากมายที่ลองทำอาหารเก้าชีวิตแต่พวกเขาต่างก็ล้มเหลวทวีป่าแห่งนี้คนที่ทำอาหารเก้าชีวิตได้สำเร็จนั้นมีแค่สามคนและถือว่าเป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารที่เก่งกาจที่สุด แม้ว่าข้าจะเป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารหกดาวแต่เทียบกับพวกเขาแล้วมันก็ยังมีความต่างอยู่ อู่ชิงฉวนมั่นใจในความสามารถของตัวเองแต่เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีความสามารถเหนือกว่าปรมาจารย์กำหนดอาหารทั้งสามคนนั้น จางอยู่พยักหน้าอู่ชิงฉวนนี้พูดความจริง แต่ข้าต้องลองอู่ชิงฉวนพูดขึ้นข้าต้องลองถึงแม้ว่าจะไม่มั่นใจก็ตามหากข้าทำสำเร็จมันก็ถือว่าดีหากล้มเหลวข้าคงต้องปล่อยเพื่อนข้าไป แค่ลองก็ไม่รู้สึกผิดไม่งั้นแล้วมันจะเป็นแผลในใจไปตลอดชีวิตเขา เขาหวังว่าเพื่อนเขาจะรอดมาได้หากเขาล้มเหลวเขาคงได้แต่ปล่อยไปตามโชคชะตาเขาไม่ได้มีพลังไปขัดขวางโชคชะตา ขอโทษด้วยเจ้าสำนักแม้ว่าข้าจะรับปากแล้วว่าจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงแต่ข้าต้องทำเรื่องนี้ก่อนอู่ชิงฉวนมองไปที่จางอยู่ข้าไม่อาจจะมองดูเพื่อนของตนเองตายไปได้ไม่งั้นแล้วชีวิตนี้ข้าคงต้องรู้สึกผิดไปตลอด ท่านพูดถูกแล้วจางอยู่มองไปที่อู่ชิงฉวนฟังจากที่ท่านพูดมาข้าโชคดีจริงๆที่ได้ท่านเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้สนิทกับอู่ชิงฉวนแต่เขาก็ชื่นชมในนิสัยของอู่ชิงฉวน เขาพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเมื่อได้หน่อไม้หยกเลือดนี้มาอาหารนี้ข้าจะทำให้ท่านเองแม้ว่ามันจะไม่ใช่อาหารที่ทำขึ้นมาได้ง่ายๆแต่จางอยู่มั่นใจว่าจะทำมันได้สำเร็จ มันคืออาหารขั้นที่หกแต่เขาก็เป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับหกดาวที่ระบบยกระดับให้มาเขาถือว่าอยู่ระดับสูงสุดของปรมาจารย์กำหนดอาหารหกดาวและถึงกับเก่งกว่าอูชิงฉวนด้วย ต้องบอกว่าหากให้สอบอูชิงฉวนอาจจะได้สักเก้าสิบเก้าคะแนนแต่เขาคงได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม คะแนนเดียวที่ต่างกันนี่แหละ คือระดับที่แตกต่างกัน